สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Puk Pik ก็พาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาอยู่ในหน้าของกระดาน Gate นะคะ ซึ่งเรารีวิวผ่านทางแอปโทรศัพท์มือถือนะคะของ Puk Pik เองนะคะ ใช้ Android นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปทำการดาวน์โหลด แล้วก็ทำการสมัครล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะมาแชร์วิธีการหาเหรียญใหม่นะคะ ที่จะเข้าเทรดในกระดาน Gate เป็นครั้งแรกนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกระดาน Gate นะคะ มีหลากหลายเหรียญเลยนะคะ ให้เราสามารถเข้าทำการซื้อขายนะคะ มีเหรียญใหม่ๆ list เต็มเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเหรียญมีมต่างๆนะคะ ที่กระดานอื่น อย่างเช่นกระดานหลักๆ เช่นพวก Binance KuCoin อะไรเงี้ย บางทีเนี่ยอาจจะยังไม่มีเหรียญใหม่ๆพวกนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการหาเหรียญดีกว่านะคะ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าแรกนะคะ ก็จะมาปรากฏแบบนี้นะคะ ก็สำหรับกระดานนี้นะคะ จะแบ่งกันเป็น สาม ฟังก์ชันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านบนสุดนะคะ ก็จะโชว์ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆนะคะ อันส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแสดงฟังก์ชันที่เราสามารถเข้าไปเลือกใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Copy Trade การทำ Earn การทำ Gate Finance Analytics ต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว list เหรียญนะคะ ที่แสดงปริมาณ volume นะคะเปอร์เซ็นต์เทรดเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนะคะ เราสามารถเข้ามาดูจัดอันดับได้นะคะ ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Top Gain นะคะ หากเรานะคะ กดติ๊กแถวบริเวณนี้นะคะอ่ามันจะทำการจัดเรียงลำดับนะคะ ตั้งแต่อ่าตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์มากสุดนะคะ ไปจนถึงการที่มีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์น้อยสุดนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ หรือนะคะหากเพื่อนๆนะคะ สนใจเหรียญตัวไหนนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถติ๊กนะคะ แล้วก็ขีดบริแตะบริเวณกราฟแถวนี้นะคะ มันก็จะพาเราเนี่ยไปที่หน้ากราฟนะคะ แล้วก็สามารถทำการกดซื้อหรือว่ากดขายได้เลยนะคะ ก็ง่ายมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยหากเรานะคะต้องการอยากดูการเปลี่ยนแปลงเป็นอัตราเหรียญนะคะ ว่าวันนี้เพิ่มขึ้นจำนวนเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถกดตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปลูกศรกับหัวกับหางแบบนี้นะคะมันก็จะแสดงเป็นในส่วนของตัวดอลลาร์นะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วกี่ดอลลาร์นะคะ หรือหากเราเป็นจากจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็กดที่เดิมนะคะ มันก็จะแสดงส่วนเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานะคะ แล้วก็ในส่วนที่อยากจะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คือตรงคำว่า new ส่วนนี้นะคะ ก็จะแสดงนะคะในส่วนของตัวเหรียญนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาเทรดนะคะ ในกระดาน Gate นะคะ ซึ่งก็จะมีนะคะ เวลานะคะ รับถอยหลังนะคะ ให้กับเรานะคะ หากสมมุติว่า เราสนใจเหรียญตัว โอ เอ็น ไอ ที นะคะ ตัวนี้นะคะ หากเราอยากจะลองเข้ามาเทรดเนี่ย เราก็ดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขานับถอยหลังนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองชั่วโมงสามสิบเก้า นาที สี่สิบสาม วินาทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอ list กระดานครั้งแรกเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเทรดได้นะคะ ข้อดีของการที่เรานะคะเข้ามาทำการซื้อเหรียญที่เพิ่ง list กระดานในครั้งแรกเนี่ย โอกาสที่ราคานะคะจะขึ้นไปสูงนะคะ ก็มีมากนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันก็จะกลับเข้ามาอยู่ในสภาวะของอ่าเขาเรียกว่าตลาดปกตินะคะ แล้วก็ มันก็จะมีบางเหรียญนะคะที่แบบว่าอ่าหากแบบปกติเนี่ยเทรดอยู่ที่ Exchange เดียวนะคะ แต่พอไป อ่ามีการ list เหรียญเพิ่ม อย่างเช่นในกระดาน Binance หรือว่ากระดานอื่นๆเนี่ยก็จะทำให้เหรียญนะคะมีมูลค่าที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ หากใครสนใจตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามารอตรงส่วนของ คำว่า new ตรงนี้ได้นะคะ ตรง new ตรงนี้นะคะ เราเข้ามากดดูเลยว่าวันนี้นะคะจะมี เหรียญอะไรที่จะ list ใหม่บ้างนะคะ ซึ่งในกระดาน Gate เองนะคะ ล่าสุดนะคะก็ มีในส่วนของตัวเหรียญของไทยเข้ามา list เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว เหรียญครับนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคาก็อยู่ในสภาวะปกตินะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือประมาณ สิบสาม เหรียญก็ถ้าเป็น เงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนั่นเองนะคะ อ่า พอเราอยากกดเข้าไปดูนะคะ กดเข้าไปดูตรงนี้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าการที่เหรียญนะคะเข้ามาในกระดานเทรดเป็นครั้งแรกเนี่ย เพื่อนๆสังเกตแท่งนี้เนาะ ราคามันเคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้าแปด เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็จะกลับมาอยู่ในสภาวะปกติตามราคาตลาดทั่วไปนะคะ หรือนะคะเราลองเข้าไปดูตัวอย่างของเหรียญตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่นตัว ซี ดับเบิลยู นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าอ่ามันจะมีการทำไฮสูงสุดบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นซื้อขายอยู่ที่ราคาตอนนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคานะคะก็จะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกตินั่นเองนะคะ ก็เป็นอีก หนึ่งวิธีการนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ เข้ามาซื้อเหรียญที่กำลังจะ list ใหม่ๆนะคะ ก็มีโอกาสเนาะที่เราจะได้ ขายในราคาสูงนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าซื้อขายในราคาต่ำอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันที่ชื่อว่า New ตัวนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ Puk Pik ก็ มาแชร์นะคะ วิธีการหาเหรียญที่จะ list ใหม่ในกระดานเทรดของ gate.io กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากให้ Puk Pik นะคะ มาทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันทางด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือใครยังไม่มีสมัครอ่าใครยังไม่ได้สมัครเปิดบัญชีกับทาง gate.io นะคะ Puk Pik ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ เรามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็ลองเข้ามาสมัครกันดูนะคะ มีทั้งในส่วนของวิดีโอแนะนำวิธีการสมัครเปิดบัญชีกับทาง Gate นะคะ แล้วก็วิธีการเทรดต่างๆนะคะ เดี๋ยวถ้า Puk Pik มี อ่าอะไรดีๆนะคะ เกี่ยวกับกระดานนี้เดี๋ยวนำมาแชร์อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ